สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ทางช่อง พี ดี Auto Car มีรถกระบะสภาพสวยราคาดีๆ มาฝากกันอีกแล้วนะครับผม บอกเลยว่าคันนี้พร้อมลุยได้ทันที กับเจ้า Nissan Navara สองจุดห้า แอล อี เกียร์ธรรมดา รุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน เครื่องแรง และช่วงล่างแน่น ๆ เลยครับ เริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจน โคมทรงเหลี่ยม สภาพอาจจะมีหมองบ้างตามการใช้งาน ไม่มีรอยแตกร้าว กระจังหน้าโครเมียมลายรังผึ้ง พร้อมโลโก้นิสสันขนาดใหญ่ ดูบึกบึนมาก กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ สภาพสวยไม่มีบุบ พร้อมไฟตัดหมอกมีมาให้ครับ ขับกลางคืนหรือเจอฝนตก ก็มั่นใจขึ้นเยอะครับ ขยับมาดูด้านข้างกันหน่อย ตัวรถเป็นสีบรอนซ์ทอง หรือจะเรียกสีน้ำตาลก็ได้ครับ สีรอบคันยังสวย สภาพดีครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ มือจับประตูก็สีเดียวกันกับตัวรถครับ และคิ้วกันสาดมีติดตั้งมาให้ครบทุกบาน ในส่วนของล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ยางดอกสวยใช้ได้อีกนานครับ บันไดข้างมีติดตั้งมาให้ สีดำแข็งแรง ขึ้นลงง่าย สีตัวรถรอบคัน ยังเงาสวย ไม่มีผุ ไม่มีสนิม เรียกว่าสภาพยังดีมากครับ เรามาดูด้านหลังกันบ้างครับ ไฟท้ายคันนี้น่าจะเป็นไฟท้ายแต่งมานะครับ แต่ไม่มีรอยแตกร้าวครับ ไฟเบรกดวงที่ สาม ติดตั้งอยู่บริเวณหัวเก๋ง แสดงสถานะชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยได้อย่างดีครับ ฝาท้ายติดโลโก้ Frontier Navara และระบุรุ่น แอล อี ครบถ้วน สำหรับแม็กไลเนอร์มีติดตั้งมาให้พร้อมบรรทุกครับ ปกป้องพื้นกระบะได้เป็นอย่างดี กันชนท้ายเป็นกันชนโครเมียม เงางาม ไม่มีบุบ รับน้ำหนักได้สบายครับ มาต่อกันที่เครื่องยนต์ครับ เปิดฝากระโปรงดูสภาพห้องเครื่อง ต้องบอกว่าสะอาดเอี่ยม เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตร ดี ไอ ตัวนี้ ขึ้นชื่อเรื่องความทน และแรงพอตัว วิ่งทางไกลก็สบาย ใช้งานบรรทุกก็ไหว เครื่องเดินเรียบไม่มีเยิ้ม พร้อมใช้งานครับ เข้ามาดูในห้องโดยสารกันอีกสักนิดครับ ภายในโทนสีเบจดูสว่างน่านั่ง เบาะได้เป็นหนังสภาพดี ไม่มีรอยขาด เบาะหลังกว้างนั่งสบายครับ พื้นปูถาดยางกันเปื้อนมาให้เรียบร้อย คอนโซลสีครีมเข้ากับเบาะและภายในได้เป็นอย่างดี พวงมาลัยสามก้านเดิมจากโรงงาน เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ขับสนุกครับ เครื่องเสียงติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานครับ เป็นแบบจอ Android หรูหราทันสมัยครับ ถ้าใครกำลังหากระบะไว้ใช้งาน ขนของหรือขับเที่ยวแบบครอบครัว ในราคาที่จับต้องได้ คันนี้คือจบ สภาพพร้อมใช้ครับ สามารถดูรถได้ที่กทม สาธุประดิษฐ์ สี่สิบเก้า ราคาขายเงินสด หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทครับ หากท่านใดสนใจจะมีเบอร์โทร รายละเอียดการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางในการช่วยประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถ ตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเองก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ โดยความปรารถนาดีจากช่อง พี ดี Auto Car และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ